สวัสดีครับ ในบทนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของการผูกดวงจรตามอายุไขนะครับ โดยโค้งสุริยยาตนะครับ โค้งจันทยาตรวมไปถึงโค้งของปัจจัยทุกตัวนะครับ ในโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับที่เราจะผูกดวงโค้งเนี่ยนะครับของปัจจัยใด ๆ ก็ตามที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่ต้องผูกดวงกำเนิดขึ้นมาก่อนนะครับ หรือผูกดวงนะครับ จรที่เราต้องการพิจารณาดวงโค้งขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อจะเป็น ดวงอ้างอิงครับในการหาความยาวโค้ง ซึ่งจะนำไปสู่การผูกดวงจรตามอายุไขโดยโค้งใด ๆ ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมผูกดวงกำเนิดนะครับที่ฉากที่1นะครับ info 1 ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมาที่เมนู info นะครับ แล้วก็เลือกผูกดวงในชั้นที่2นะครับ choice นะครับที่เราเลือกนะครับของ 2 อันนี้นะครับ เราก็จะเลือก planetary direct ก็คือโค้งของปัจจัยใดๆนะครับ แล้วก็เลือก reference info ตอนนี้ผมเปิด info เดียวนะครับ ก็จะขึ้นมาอันเดียวนะครับ ถ้าเกิดมี info มากกว่า 1 นะครับ แล้วก็เป็น ดวงกำเนิดหรือดวงจรนะครับ ที่โคจรจริงบนท้องฟ้าก็จะสามารถผูกดวงโค้งได้ครับ นะครับ ตรงนี้ผมเลือกที่ reference by info นะครับ หน้าต่างขึ้นเตือนมาครับว่ายังไม่มีข้อมูลสัมพันธ์กับเจ้าชะตาข้างต้นนะครับ นั่นหมายถึงว่าเรายังไม่เคยดูดวงโค้งแล้วก็บันทึกลงในฐานข้อมูลเลยนะครับไม่ต้องตกใจกดโอเคผ่านไปเลยครับ ก็จะเปิดหน้าต่างใหญ่อันนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อหน้าต่างคำนวณความยาวโค้งนะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้จะคำนวณความยาวโค้งครับ แล้วก็ไปบวกกับปัจจัยกำเนิดที่เราเป็นปัจจัยอ้างอิงนะครับ แล้วก็สร้างดวงจรตามอายุไข โดยโค้งปัจจัยใด ๆ ที่เราต้องการขึ้นมานะครับ โดยที่ ช่องแรกนะครับ จะเป็นส่วนของข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ให้เราตรวจสอบครับว่าข้อมูลที่เรากำลัง นำมาหาความยาวโค้งนั้นเป็นข้อมูลของ reference ไหนนะครับ มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของประเภทความยาวโค้งครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเลือกความยาวโค้งใด ๆ ก็ได้ที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้งจันทร์นะครับ โค้งพุธ โค้งศุกร์ โค้งพฤหัสนะครับ หรือโค้งปัจจัยใด ๆ ก็ได้ครับ ซึ่ง iOrbLink นะครับจะตั้ง default ไว้ที่โค้งที่ใช้บ่อยก็คือโค้งสุริยยาตนะครับ แล้วก็จะมี ปุ่ม calculate อยู่ 2 ปุ่มครับ ปุ่มแรกนะครับจะเป็นการ calculate การป้อนอายุเต็มหรือคำนวณโค้ง โดยคิดอายุเต็มของเจ้าชะตานะครับ ก็กด calculate ครับ ก็จะคำนวณความยาวโค้งมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นโค้ง ตามวันประสงค์ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนเป็นวันอะไรก็ได้ นะครับ หรือหาจากปฏิทินตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อ calculate ไปแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าความยาวโค้ง2ส่วนนี้ไม่ตรงกันนะครับ เนื่องจาก ในช่องบนเนี่ยนะครับจะคิดความยาวโค้งจากอายุเต็มนะครับ ช่องข้างล่างเนี่ย ถ้าพิจารณาวันที่เนี่ยเลยนะครับวันที่อายุเต็มของเขามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น โค้งเนี่ยนะครับก็จะ มากกว่า อายุเต็มนะครับมากกว่าโค้งอายุเต็มนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราให้เรามาดูที่ช่องความยาวโค้งที่ต้องการนี้นะครับ เวลาเรากด calculate อะไรนะครับความยาวโค้งนั้นก็จะถูกมาใส่ในช่องนี้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็มีหน้าที่เลือกว่าจะเป็นโค้ง V1 นะครับหรือโค้ง V2 นะครับโดยที่ โปรแกรมนะครับจะ set title ให้เราอัตโนมัติตรงนี้นะครับว่าเป็นประเภทไหนนะครับถ้าเป็นโค้งอายุเต็มก็จะขึ้นว่าอายุเต็มเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นโค้งวันประสงค์ก็จะขึ้นว่าณวันประสงค์วันที่เท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับก็พิมพ์แก้ไขเข้าไปได้นะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการเก็บไว้ในฐานข้อมูลก็กดปุ่ม add info to db ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ต้องการก็กดโอเคไปได้เลยครับอย่างผมกดโอเคนะครับก็จะผูกดวงจรสุริยยาตนะครับ V1 ขึ้นมานะครับโดยที่เราสามารถตรวจสอบความยาวโค้งได้นะครับจากที่เราพิจารณาเมื่อกี้นะครับประมาณ36องศากว่าๆนะครับบวก ปัจจัยเข้าไปนะครับ ในทำนองเดียวกันครับ V2 นะครับเราก็เพียงแต่เลือกในช้อยของ V2 เมื่อกี้นี้นะครับก็เป็นการ เสร็จเรียบร้อยครับผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่ Info นะครับเราสามารถที่จะเลือกทับในชั้นที่2นะครับโดยเปลี่ยน reference นะครับ ยังเป็น V1 โดยเปลี่ยนจรสุริยาต V1 ให้เป็น V2 ก็ได้ครับนะครับหรือจะ เปิดฉาดใหม่เป็นฉาดที่3ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมลองทับไปที่ข้อมูลเดิมให้ท่านดูแล้วกันนะครับว่าทำได้ก็คือเลือกที่ Planetary Direct นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก reference ที่เราต้องการนะครับจะสังเกตว่าถึงแม้จะมีข้อมูลที่2เปิดขึ้นมานะครับแต่ข้อมูลที่2ที่เราเปิดในฉากที่2เนี่ยไม่สามารถนำมาคำนวณความยาวโค้งหรือว่าคำนวณ ดวงจรตามอายุไขได้ครับเพราะว่าเป็นดวงที่ เป็นดวงโค้งนั่นเองนะครับ ผม iOrbLink นะครับก็จะโชว์แต่ reference info 1 ให้เราเลือกนะครับเมื่อเราคลิกไปก็จะเปิดหน้าต่างเหมือนเดิมครับก็จะแจ้งเตือนเพราะว่าผมไม่ได้บันทึกในฐานข้อมูลเมื่อกี้นะครับก็จะเปิดหน้าต่างเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะ เลือกเป็นโค้งอื่นก็ได้นะครับอย่างผมเลือกที่โค้งพฤหัส นะครับแล้วกด calculate ที่อายุเต็มเท่านี้นะครับก็จะมีความยาวโค้งขึ้นมาครับแต่เนื่องจากพฤหัสนะครับโคจรค่อนข้างช้านะครับความยาวโค้งเนี่ยก็จะไม่มากนักนะครับ ผมสามารถเลือกเป็น V2 ตรงนี้นะครับแล้วก็ผูกดวงขึ้นมาโดยการกดปุ่มโอเคนะครับถ้าต้องการ เพิ่มในฐานข้อมูลก็กด add info to db ตรงนี้นะครับถ้าไม่ต้องการกดปุ่มโอเคไปได้เลยครับ นะครับจะสังเกตว่านะครับความยาวโค้งของ V1 นะครับเมื่อตะกี้นี้นะครับ เราจะพบว่าโค้ง V1 เนี่ยจะทำ ประมาณ 36 นะครับเมื่อตะกี้อยู่ตรงนี้นะครับแต่พอมาโค้ง V2 ที่เราผูกเนี่ยนะครับเป็นโค้งของพฤหัสนะครับจะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่า โค้ง V2 เนี่ยนะครับ ที่เราผูกเมื่อกี้2องศากว่าๆก็จะ เป็นค่าของปัจจัยกำเนิดนะครับลบด้วยความยาวโค้งเมื่อตะกี้นี้เราก็จะผูกโค้ง V2 ด้วยปัจจัยใดๆที่เราต้องการได้แล้วครับเท่านั้นเองครับ iOrbLink นะครับก็จะ ผูกดวงที่เราต้องการขึ้นมาได้โดยที่ในระหว่างที่เราเลือกดวงที่จะผูกเนี่ยนะครับ iOrbLink ก็จะทำการ คัดครับว่าดวงไหนสามารถผูกดวงจรตามอายุไขได้นะครับก็จะเลือก reference นั้นได้นะครับแล้วท่านสามารถที่จะเปิดในชั้นใดๆเพิ่มเติมก็ได้ครับที่ต้องการนะครับหรือจะเปิดซ้ำในชั้นเดิมที่เรา มีข้อมูลดวงอยู่แล้วก็ได้นะครับก็ขอจบการ บรรยายเท่านี้ครับสวัสดีครับ